สรุปผลการปฏิบัติงานกลุ่มงานการศึกษาตามอัธยาศัยสกร.อำเภอคำเขื่อนแก้ว ประจำปีงบประมาณ 2566 สรุปงานโดยนางสาวชลภัสสรณ์ บุญอาจ บรรณารักษ์ปฏิบัติการ ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี จังหวัดยโสธร โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดสกร.อำเภอคำเขื่อนแก้ว เล็งเห็นความสำคัญของการอ่าน จึงมอบหมายให้กลุ่มงานการศึกษาตามอัธยาศัย โดยมีห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี จังหวัดยโสธร และห้องสมุดประชาชนอำเภอคำเขื่อนแก้ว ดำเนินการจัดโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดให้กับประชาชนอำเภอคำเขื่อนแก้ว โครงการส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชนดำเนินการจัดขึ้น เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ชุมชนมีแหล่งเรียนรู้ใกล้บ้าน เพื่อสนองความต้องการให้กับประชาชนในชุมชนเข้าถึงสื่อ หนังสือและกิจกรรมต่างๆ โดยได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทั้ง 13 ตำบลในพื้นที่อำเภอคำเขื่อนแก้ว เป็นพื้นที่จัดตั้งและดำเนินกิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ร่วมกับโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ ลงพื้นที่ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ออกให้บริการแก่ประชาชนที่อยู่ห่างไกล โดยห้องสมุดมีการนำหนังสือสื่อและกิจกรรมต่างๆ ออกบริการให้กับประชาชน เพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่านและเห็นความสำคัญของการเรียนรู้ตลอดชีวิต โครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในศูนย์สกร.ตำบล เพื่อปลูกฝังนิสัยรักการอ่านให้กับนักศึกษา และประชาชนในพื้นที่ ให้มีทักษะในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง เกิดการเรียนรู้ พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ห้องสมุดบูรณาการร่วมกับครูศูนย์สกร.ตำบล ทั้ง 13 ตำบลในอำเภอคำเขื่อนแก้ว กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในห้องสมุด เพื่อส่งเสริมให้เห็นความสำคัญของการอ่านหนังสือ และกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง เพื่อส่งเสริมให้เกิดความสัมพันธ์อันดีระหว่างผู้ใช้และผู้ปฏิบัติงาน ได้เกิดการร่วมกิจกรรมระหว่างกัน โครงการวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2566 ตามที่รัฐบาลกำหนดให้เป็นวันเด็กแห่งชาติ ตรงกับวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมของทุกปี ซึ่งสกร.อำเภอคำเขื่อนแก้ว และหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐ เอกชนได้จัดกิจกรรมสำหรับเด็ก เพื่อให้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็ก ซึ่งถือว่าเป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญยิ่งต่อประเทศชาติ เพื่อส่งเสริมให้เด็กในอำเภอคำเขื่อนแก้ว ได้แสดงออกกล้าคิด กล้าทำ ในทางสร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ และมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมตามความสามารถและความสนใจ โครงการ 2 เมษายน มหกรรมการอ่าน สืบสานคุณค่า สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 เทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยมีนายวิเชียร สมวงศ์ นายกองค์การส่วนบริหารจังหวัดยโสธร เป็นประธานพิธีเปิดโครงการ และว่าที่ร้อยโทจำนง นนทมาศ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดยโสธร กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมดังกล่าว โดยสำนักงานกศน.จังหวัดยโสธร พร้อมทั้งกศน.อำเภอทั้ง 9 แห่ง ร่วมมือจัดโครงการ 2 เมษา โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ เติมหนังสือสู่สมอง ร่วมกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในพื้นที่อำเภอคำเขื่อนแก้ว จัดกิจกรรมเพื่อเพิ่มช่องทางการเรียนรู้ ส่งเสริมการอ่านเชิงรุก โดยมีกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมพี่เล่าน้องฟัง อ่าน เล่น เต้น ร้อง และกิจกรรมอื่น ๆ ตามบริบทศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนั้น ๆ ขอบพระคุณที่รับชมคลิปสรุปผลการปฏิบัติงานการศึกษาตามอัธยาศัยสกร.อำเภอคำเขื่อนแก้ว ประจำปีงบประมาณ 2566 จัดทำโดยบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี จังหวัดยโสธร